มาเร็วค่ะตรงนี้ค่ะได้แล้วค่ะมาเร็วมาเร็วค่ะตรงนี้
ต๊อบต๊อบขอร้องต๊อบขอร้องขอร้อง
เอา
ต๊อบอย่าทำตัวแบบนี้ได้ไหมครับ
เอาพูดก่อนเองป่ะก็พูดก่อนเองอ่ะ
เออ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะช่วงมันเก่าแล้วไงสำหรับต๊อบอะ วันจุยต๊อบกินข้าวยังครับ ปะ
ไปหารับเหล็กกันวันจุ้ยอยากได้เหล็กอ่ะ
ได้อะ
เขามีงบอยู่แค่50,000อ่ะ รับเหล็กครับรับเหล็ก20ชุดครับ
ไม่เบาๆได้เฮีย
โอ๊ย พี่แจ๊คว่าไงนะครับ
เอาไม่ได้คุยกับมึง
อ๋อ พี่แจ๊คสุดตีกับใครเหรอครับพี่
น่าจะ ตอนแรกกูตีโคอีแต่ตอนนี้กูน่าจะตีคนแถวนี้ละเอาจริงอ่ะ
พี่จะตีผู้หญิงคนนี้เหรอพี่
ดูดิ ไม่ได้พูดนะอันนั้นคือแบบเขาไม่ขยับไงกูจะคาบของอะเขาไม่ขยับให้กูคาบสักทีน่ะ
อ้าวฮัลโหลครับทำไมทำอย่างนั้นนะครับคุณ
เห็นปะของส่วนรวมไม่หวังมึงว่าอันเนี้ย
จริงพี่
หาได้แล้วมานี่
ฮัลโหลครับเหยียบให้พี่ผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้เสียงหวานใช่นะฮะเดี๋ยวนี้เสียงหวานใช่นะ
อะไร
ใช่ไหมแจ็ค
เอามาเร็วมาเร็วค่ะ
อะไรนะครับ
เอา
เข้ากับ
อย่า
ไปต่อยเขา
เปิด
ขอร้อง
ทำไมอ่ะไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
มาเร็วค่ะตรงนี้ค่ะได้แล้วค่ะมาเร็วมาเร็วค่ะตรงนี้
ต๊อบต๊อบขอร้องต๊อบขอร้องขอร้อง
เอา
ใครขายเหล็กนะ
เออคนเนี้ยค่ะ
มีกี่ชุดอะครับ
มีสามครับ
ขายชุดอะไรอะ
ไม่ขายครับ
30,000
30,000เหรอเอาหมดเลยครับ
ใช่ใช่
ว้าวว้าวแค่ได้คุยก็ดี
ครับผม
เลขอะไรครับ
ID
มันอาจเป็น
บอกเขาไปว่า
หนึ่ง
เรื่องที่
ไอ้ไทยบอกเขาไปว่าผม
ฮะ
ยากเกิน
ชื่อเชลซีครับบอกเขาไปชื่อเชลซี
1357
เออ
เดี๋ยวพี่
ผมมาแฟนบอลทีมหนึ่งเว้ย
ขอใครเทียบเลขอะไรครับ
ใช่ผมชื่อเชลซีไง
หนึ่งสาม
ผมเชลซีไง
สวัสดีค่ะชื่อเชลซีนะคะบอกไป
แล้วมาตรงนี้ก็ได้นะ
ส่วนเนี้ย
ส่วนเนี่ยหวานใจเราเอง
สวัสดีครับ
ชื่อป่าโจ
หวานจุยเราเอง
ผมชื่อต๊อบนะครับ
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เลขอะไร
สวัสดีครับผมชื่อต๊อบนะครับ
หนูชื่อเชลซีนะคะหวานใจหนูชื่อป่าโจ
ใช่ป่ะ
1357
เอง
เออ
สวัสดี
ค่ะ
ป่าโจอะ
ครับชื่อต๊อบนะครับหวานใจใกล้มีแล้ว
นั่งอูเบอร์ใช่ป่ะ
เลขนี้ปะ
ครับ
หวานใจชื่อ
ใช่ใช่ฮะ
หวานใจชื่อ
อนาคตไม่
จริงๆก็จะมี
ป่าโจเอง
แน่
นานแล้ว
ค่ะ
อนาคตไม่
ครับแต่เจ้าชู้
ค่ะ
เลข 1425
ไปหน่อยก็เลยยังไม่มี
ไม่มีหวานใจครับ
โสดสนิท
จริงๆก็มีแล้วครับแอบมีอ่ะ
สิทธิ์หามลง
ผมแฟนหนูชื่อป่าโจค่ะหวานใจเราเอง
โอ้โห
ต๊อบอย่าทำตัวแบบนี้ได้ไหมครับ
เอาพูดก่อนเองป่ะก็พูดก่อนเองอ่ะ
เออ
เอาแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ โอ้ย ชะ ก็มันเก่าแล้วไง ก็มันเก่าแล้วไงสำหรับต๊อบอะ
มันเจอเขายังอยากได้เหล็กอีก20ชุดอ่ะเขาจะตุนไว้อ่ะ
ครับผม
พี่สมมีเหล็กขายไหมครับ
โอ้โหใช้เยอะมากเลยครับ
อ๋อ
น่าจะไม่พอนะครับ
โอเคครับพี่ไม่เป็นไรครับ
โอเค
เราได้ของแล้วอ่ะ
พี่สมตีกับโคอีได้ไงอ่ะพี่
เราได้ของแล้วอ่ะเราได้ของแล้วอ่ะค่ะวันนี้เลย
ของเอาไม่หมดเลยเชี่ยนี่จะรีบวิ่งไปไหน
เราได้ของแล้วมันรอแป๊บนึงได้ไหม
มาตรงนี้ได้ไหม
ตรงรับมือได้ไหมตรงเนี้ย ได้ของแล้ว
ฮะฮะ แค่ได้คุยกันดีใจหมดแล้ว
ได้ของทำไมไม่มาตรงนี้ล่ะ
ใช่เลยเลย
ได้ของแล้วก็มาตรงนี้ดีมาตรงนี้ได้แล้วแล้ว
ได้ของแล้วไม่ตรงนี้ได้ไหมคะ
เป็นอะไรอ่ะ
มาช่วยมาตรงนี้ได้ไหม
ต๊อบครับต๊อบเป็นไรครับต๊อบบอกสิต๊อบเป็นไรครับ
ได้ไหมคะ
ได้ของแล้วแล้วไม่สนใจไปไหนมาเนี่ย
วันจีต๊อบกินข้าวยังครับ
ได้ของตรงนี้เราได้ไหมคะ โจ
มีใครปล่อยเหล็กไหมครับ น่าจะหมด ไปขายยาปะ
ไปดิ
ข้างหลังตรงนี้เลย
ไปเข้าไปกลางเข้าไปกลางเข้าไปกลาง เดินอยู่ที่เวสเดินอยู่ที่เวส เวสกลาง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 